I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
เราไปเป็นตัวหลุดไหม
ไปเว้ย ฟินนี่มาจากแก๊งอะไรฟิน
มาจากนาคอสครับ
อ๋อโอเคครับผม
มีรถไหมไม่มีใช่ไหม
32ฟินเสียงปะล่ะ
ผมมอไซค์เลย
เออมอไซค์ดีกว่าทั้งนั้นเอาไว้กว่า
เอาหนึ่งเบิกผิด120 โล
ไปแล้วล่ะ อร่อยที่อะไรอ่ะ ไปดี
ไอ้เหี้ยรถพัง
อะไรอ่ะไอ้ฟินโอ้โหโคตรจัดเลย
เหี้ย
นี่ระเบิดทิ้งไปเลยนะ
สภาพชีวิต ไปมอไซค์
ล็อกรถด้วย
ลุยครับลุยครับ
ไปครับเฮ้ยอีแม่งสับเซ็งว่ะ
เอ้ามันระเบิดบ้านเลยดิ
กลายเป็นเด็กมีปัญหาเลยบ้านแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเราหลุดจริง
ล่วง
เล่นดิ
เลยครับเอาแม่ง
ตัวหลุดไปรุ่นตัว
ลงไปเล่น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 
โอ้โห
มึงจะหนีไปไหน
ปั้นปั้นปั้นตีปั้นปั้นปั้นตี
ไปให้ปั้นเล่นให้ปั้นเล่น
ลงพอนะไม่ต้องลงเยอะนะปล่อยให้ไม้เล่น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 
ใช่ปะ
โอ้โห
ไป
เบิกมาอย่างเท่คุณโดนกระทืบ
สวยครับ
ตายแล้วเว้ยพอ
เอาหนึ่งนึงเอามาก่อนเอามาก่อน
เหี้ยตรงเนินด้วยไอ้สัตว์
แป๊บนึงครับ ขอยึดกล่องข้องก่อนเลยจะไปพารถเหรอนี่
ขับรถเหรอมึงเออไอ้เหี้ย
พี่เอา AD ไปเลย
เฮ้ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ห่อแล้ว
ไอ้เหี้ยออกมาโดนแล้ว
มึงจะไปหมดเลยปะ4เคสแบบว่าไอ้เมง
ให้หมดเลยห่อให้หมดเลย
ห่อเลยใครไม่มีห่อใครไม่มีห่อกูเองกูมีห่อกูมีห่อใครไม่มีห่อ
อุ้มไปเลยครับ
ห่อ
ห่อยังมาผมขอ
ไม่ใช่กูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยดวงกู
เอาจริงๆจะให้ไปด้วยกันเหรอผมว่าแยกๆกันเถอะแยกๆเถอะ
อุ้มด้วย
ว่าให้รู้สึกทางนี้ไม่ค่อยดีถ้าจะขับไปรู้สึกถึงตอนรอ เขาจะออกตู้ตอน4คนแรกอาจจะออกตู้ตอน43ถ้าจะไปดักอ่ะ
อันนี้36 36 35
ไม่หมายถึงคนที่เข้าตู้ไปแล้วอ่ะจะออกตอน43
เหี้ยขึ้นตึกไปด้วย
โดนไล่ตู้เก่า
เห็นปะผมบอกแล้ว ขับไปเลเวลไม่ใช่ทางที่ดี
ยีนี่เซนแรงด้วยว่ะคนดูแม่งเอาผมแน่ มึงโดนตำรวจแน่ไอ้เหี้ย กดแล้วผมกะกดเคสอยู่แล้ว ผมต้องกะตอนผมกดเคสตอนไหนเนี่ยไงตอนนี้มันอยู่นิ่งๆไง
เห็นปืน
เออ มันเสียงรถขึ้นมา
อืม
กดยากเลย
บอกป้าได้ตอนเรามีตลอในเมืองด้วยนะ
ป้ามีตอรอในเมืองนะ ที่ไหน
ถ้าทีมาช่วยอีกรอบกูเลิกเลยอ่ะกูทำตัวดีเลยมึงเจอไอ้สัตว์แค่นั้นไอ้เหี้ย
ตลอมีปืน
หมอ
ไม่ใช่ตลอเยี่ยหมอมีปืน
โดนวะ โอ้โห
เป็นไงไอ้เหี้ย พลังเคสกู มึงพลาดแล้วมึงอุ้มดวงร้อยอย่างกูอ่ะ มันต้องอย่างนี้แหละโอโจ้ไม่งั้นมันไม่ได้เว้ย ปล่อยทีปล่อยหายไปเยอะเลยนะ
สวย ไป
เฮ้ยมึงแรงยังอ่ะรถมึงแรงยังอ่ะ
หมอยางแตกยางหนึ่งอะ
ย่าโอ้โหหมอแม่นด้วย
โอ้โหแม่นจัด
ย่าจะชอบไป
ไอ้เหี้ยบุญกูร้อยจัดอะวันเนี้ย
บอกเลยเราสองคนกระเล่มกระเล่ม
ผมใกล้เกมแล้วนะตรงเหินใหญ่
สาธุ องค์พ่อวิษณุกรรมช่วยลูกด้วย ลูกขอมีบุญทั้ง 3-4 วันนี้ด้วยเถิดสาธุ
ผม ผมทิ้งไม่ได้
โอ้โหแล้วมึงหล่นสวยด้วยดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยบุหรี่กูก็หมดแบบเยอะจัดเลย
ไอเลนยังไหวแป๊บนึง
สวยสวยน้องขี่ไป
หมอตามดีๆหมอยางมันแตกเยอะเราไม่แพ้แล้วงานเนี้ย ชน สวย
ขบูให้เราไอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยดิชนดิเออ ชนอีกทีได้ไหมเขาขอ
โอ้ยยังชิบหายเลย
ตัวรุ่นพีจี ไอ้คุณเฟิร์สไอ้เหี้ยมาแซวผมเยอะแล้วผมก็ฮาเนี่ยพอผมฮาผมก็โดนด่าอีกเนี่ย ไอ้เหี้ย
ลง
สวย
ของคนเกมพี่ บอกในวอลก็ได้
ผมเกมนะผมเกมในเมือง
ใช่เลย
ผมเกม
เราตอกดวงร้อยมึงพิมพ์เดี๋ยวนี้
ใจเย็นอย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ
จริงตลอดไอ้เหี้ยกูไม่อุ้มแล้วกูช่วยเพื่อนดีกว่า
เอาเขาไม่ลากมา
ผมไม่อุ้มแล้วแชทผมช่วยเพื่อนดีกว่าจริง ไม่รอดหรอกดูดิ
ตลอในเมืองเยอะจัดเลยว่ะ
เป็นล้าน
ก็เทียตำรวจเหลือว่ะ
อร่อยขึ้นนี้อร่อยขึ้นยัง
ฮะ
เช็คเบอร์ครับอะไรขนาดนั้น
ดันให้หน่อย
ไอ้เหี้ยกูจะไปรีที่ไหนเนี่ยชีวิตเนี้ย
ไปเช็คเบอร์ค่ะ
78917ครับ
78917เคลียร์นะพี่นม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.